สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำแม่เศร้านะครับ อ่างเก็บน้ำแม่เศร้าลำพูนบ้านทาศพเศร้าจะมาตกเป็นชิงหลิว เดี๋ยวเราไปเซตอุปกรณ์กันครับ โอเคครับ จัดอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็นี่ตกเป็นระยะ สี่จุดห้า นะครับ สายเมน สิบ ปอนด์สายหน้า แปด ปอนด์ ตกเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ ตกเป็นไม้ตายเกาหลี โอเคครับ เดี๋ยวไปลองตกกันจะได้ตัวหรือเปล่า มาแล้วครับแต้มแรก ตะเพียนไซส์สวยๆ ก็ ตอนนี้ครับ อ่างไม่เศร้าปลาไม่ค่อยเข้านะครับ ผมคิดว่าจะย้ายหมาย เดี๋ยว ดูก่อนว่าจะย้ายไปที่ไหนครับ ก็เดี๋ยวไปตามลุ้นกันครับ มีเวลาประมาณครึ่งวัน ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ไปนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ย้ายมาที่อ่างห้วยไร่นะครับ เมื่อกี้ปลาตะเพียนที่ได้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูที่อ่างห้วยไร่ว่าจะ มีตัวเยอะหรือเปล่า ที่นี่ก็มาตามหา จันแทนครับ มาตามหาจันแทนนะครับ แล้วก็ พี่ฝุ่นนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับ ว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่า มีเวลาอีกประมาณ ตอนนี้บ่ายโมงปลายแล้วไหมเนาะ
ไปมึงไป
ตอนนี้บ่ายโมงกว่าครับ ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันครับผม ไปครับ
หายไปเลยเดี๋ยวได้ละ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เออสามเนี่ยเลย
มาแล้วครับ เริ่มมีตัวแล้วครับ
โอ้โดน โดน
โอ้โห ฝุ่นก็โดนนะครับ
โดน
โดนนะครับ เริ่มบันเทิงแล้วครับ เริ่มมีอาการครับ
อันนี้อย่างบาลานนะ
balance ครับ balance
เนี่ยบาลานก็ได้นะอาจารย์มัน
มันมีทุ่นฟอดว่ะ
เออมีทอดด้วยเนี่ย
มาอีกแต้มแล้วครับ ปลานิล
มันจะยืมของอาจารย์นะกะ
น้อยน้อย
นี่ไงมากินนะเปลี่ยนพระเอกกล้องนี้ก็มา
อืม
เหลือเหลือโม่งข้างฟูนี่มันโม่งแจ๊บพอดีอ่ะ
เออ โมงฝุ่นยังว่างอยู่นะ
ยัง
ยังก็เฮ้ยอาจารย์มาสอนนะกะ
เออผมรอเนี่ยอาจารย์
โอเคครับลุยต่อ
เออก็รอกันเนี่ย
การบอกค่อยชัดนะไอ้ชาได้มันชัดกว่าพี่ โอ้โหมันเป็นงี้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 มันแบบตอกกับแบบตอกอ่ะ
ตอกน้อยเดียวนะ
ขนาดที่ไปติวได้แต่แกแต่มันเต็มปากนะมันบะตองสักอย่างไปตีจะขึ้น
ครับ
มาเปลี่ยนอาหารนะ
อ๋อมันต้องว่าอ่ะ
เออ
นี่นะผมคิดว่าคึก
เออ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ปลานิลน้อย
ใส่งาม
ครับผมตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับแล้ว ไม่ค่อยได้ถ่ายอาการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมดีกว่า พอได้นะครับ
ขึ้นมาแล้วนี่
ผลงานรวมครับ ผลงานรวมวันนี้เป็นปลานิลเล็กๆน้อยๆพอสนุกนะครับ ถ้าสนใจก็มากันได้ครับอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ แม่ออนใต้ โอเคครับ สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม มีเพจ Facebook แล้วนะครับเพจ BANGVELA แล้วก็ช่อง YouTube ช่อง BANGVELA นะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ